เรียบร้อยนะครับ สีผมทำแล้วเสร็จแล้ว ให้ดูสีนะ ตรงไฮไลท์ก็จะเป็นสีอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เบอร์สีที่ใช้ iColor ของ ISO นะครับ สี 4.77 นะชื่อสีเขาจะเป็น African Amethyst นะครับ สีม่วงแอฟริกัน นะฮะก็หาซื้อได้ตาม ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวย ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ฝากไว้ถ้าใครชอบสีม่วง Amethyst 4.77 ของ ISO ก็ จัดไป อันนี้คือตรงที่ทำไฮไลท์นะครับ ก็จะได้สีม่วงชัดเจนเลย นะส่วนสีพื้นก็ได้ม่วงเข้มๆนะ ก็โอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้ามีอะไรทำให้ดูอีกก็จะมาอัปเดตเนาะสวัสดีครับ